ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตงและความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ และวิทยุออนไลน์ เรดิโอ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช เบตง โดยทีมข่าวสวทเบตง
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของห้องข่าว เก้าสิบสาม ติดตามเรื่องราวข่าวสารในประเด็นที่น่าสนใจกับทีมข่าวสวทเบตง วันนี้พบกับดิฉันตวนสุรยาอาเบดค่ะ นายกรัฐมนตรีติดตามบริการผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เจอแจกจบ พบ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ พึงพอใจ นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมติดตามการให้บริการผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในรูปแบบเจอแจกจบเพื่อให้ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ทุกคนเข้าถึงการรักษาอย่างสะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้นขณะที่ยังคงเน้นประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยตามระดับอาการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยผลการประเมินความพึงพอใจพบว่าร้อยละ เก้าสิบสอง มีความพึงพอใจในระดับมากถึงมากที่สุดตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีสถานพยาบาลเข้าร่วม เก้าร้อยหนึ่ง แห่งสามารถให้บริการสำหรับผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาแบบผู้ป่วยนอกและแยกกักตัวที่บ้านได้วันละ หนึ่งแสน รายและแยกกักตัวที่บ้านได้วันละ หนึ่งแสน รายมีผู้ป่วยเข้ารับบริการสะสม หกแสนห้าหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบหก รายเฉลี่ยวันละ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบเก้า รายเฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานครให้บริการผู้ป่วยได้วันละ หนึ่งหมื่น รายมีผู้ป่วยเข้ารับบริการสะสม หกหมื่นห้าพันสามร้อยห้า รายเฉลี่ยวันละ สองพันแปดร้อยสามสิบเก้า รายทั้งนี้นายกรัฐมนตรีย้ำความสำคัญในการรักษาความมั่นคงระบบสาธารณสุขของไทยมีสมรรถนะที่ดีและเตรียมความพร้อมในการรองรับทุกสถานการณ์ควบคู่ไปกับการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในการเข้าถึงการรักษาพยาบาลด้วยค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ และวิทยุออนไลน์ เรดิโอ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช เบตง ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้